เป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณาและในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ชาดก500ชาติ อปัณณกธรรมชาดกเป็นนิทานชาดกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและสาวกของอัญญเดียรถีย์500 คนณเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีเนื่องด้วยอัญญเดียรถีย์เหล่านี้ล้วนเป็นคนกลับกลอกพอฟังธรรมก็เกิดศรัทธาประกาศตนเป็นพุทธมามกะ แต่พอพระพุทธศาสดาเสด็จจากไปก็หันกลับไปนับถือลัทธิเดิมกันทั้งหมดสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงระลึกชาติแต่หนหลังและพบว่าในกาลก่อนนั้นมนุษย์ทั้งหลายนี้เคยถือเอาสิ่งที่มิใช่สรณะมาเป็นสรณะโดยอาศัยการคาดคะเนถือเอาผิดๆจึงถึงกับให้เกิดการพินาศใหญ่หลวงมาแล้วและพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องราวในกาลนั้นให้ฟัง อปัณณกธรรมชาดก ณ กรุงพาราณสีมีพ่อค้ารายใหญ่อยู่สองคนซึ่งทั้งสองต่างมีอุปนิสัยที่ต่างกันราวฟ้ากับดิน พ่อค้าคนที่หนึ่งมีนิสัยเจ้าอารมณ์หูเบาเชื่อคนง่ายขาดสติพิจารณา
เอ้ยนาย ผู้หญิงคนเนี้ยสุดยอด เก่งทั้งงานบ้านงานเรือนนาย เอาไปใช้สอยทำงานที่บ้านสิ คุ้มค่าคุ้มราคานาย
แหม นายจ้างรูปหล่อเท่ smart ขนาดเนี้ยดิฉันจะรับใช้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
<laughs> ข้าก็รออย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ เจ้าเนี่ยเข้าใจพูด เอาละข้ารับไว้ทำงานก่อนแล้วกัน ไม่น่ารับมาทำงานเลย กลายเป็นนางนกต่อซะได้ พาโจรขึ้นบ้านแท้ๆเลยเรา
สาวใช้คนนั้นน่ะมันพาคนมาขโมยสมบัติของเจ้านายไปตั้งเยอะแน่
ข้าว่าแล้วดูแพรบเดียวก็รู้ ผู้หญิงจริตอย่างนั้นน่ะฮึสวยซะเปล่า เป็นโจรไปซะได้ เซ็งอุตส่าห์จะขอเป็นแฟนซะหน่อย
ส่วนพ่อค้าอีกคนกลับชอบใฝ่หาความรู้ช่างสังเกตและยึดถืออปัณณกธรรม3ข้อเป็นธรรมะประจำใจ ข้อที่1คือการป้องกันตนมิให้มัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงอินทรีย์สังวร
นายวานิชหันมามองข้าสักนิดสิคะ ข้าจะร่ายรำให้ท่านดู
หันมาสนใจข้าดีกว่า สาวสวยกว่าตั้งเยอะ
อย่ามายั่วยวนข้าซะให้ยากเลย ข้ารู้หรอกนะว่าพวกเจ้าอ่ะจะล่อลวงเอาเงินจากข้า
อปัณณกธรรมข้อ2คือการเตรียมป้องกันไม่ให้เกิดโทษจากการกินไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มโภชเนมัตตัญญุตา
โอ้ยไม่น่ากินเยอะเลยตูโอ้ยเหล้าอะไรเนี่ยแรงจริงๆเลย
<laughs> เจ้าเนี่ยมันคออ่อนแล้วยังไม่รู้สภาพตัวเองอีก
อปัณณกธรรมข้อ3คือเตรียมป้องกันมิให้เกียจคร้านละเลยหน้าที่ชาคริยานุโยค
ง่วง นอนดีกว่า วันนี้หยุดขี้เกียจพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
นอกจากตนจะตั้งอยู่ในอปัณณกธรรม3ประการนี้แล้วพ่อค้าผู้นี้ยังอบรมบริวารให้ปฏิบัติตามและยึดธรรมนี้ไว้ในใจเช่นกัน
โอ้ช่างเป็นหลักธรรมที่ดีจริงๆมี3ข้อเองสั้นกระชับฉับไว
นายจ้างของเราช่างเป็นเจ้านายที่รอบรู้โดยแท้มิเสียแรงที่เรามาทำงานด้วย
อยู่มาคราวหนึ่งพ่อค้าทั้งสองต่างคิดจะเดินทางข้ามทะเลทรายเพื่อไปค้าขายยังเมืองเดียวกันแต่เส้นทางนี้แห้งแล้งมากอาหารน้ำและหญ้าระหว่างทางก็ขาดแคลนไม่พอเพียงสำหรับคนและโคพ่อค้าทั้งสองจึงไม่สามารถร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้
<laughs> เราเดินทางกันไปก่อนดีกว่าหนทางยังราบเรียบไม่ถูกเหยียบย่ำให้แตกเป็นฝุ่นหญ้าเลี้ยงโคก็เต็มที่ยังไม่มีใครแตะต้องพืชผักผลไม้ก็ยังบริบูรณ์อยู่ทั้งสองข้างทางน้ำตามทางยังใสสะอาดอยู่น่าดื่มกินที่สำคัญสินค้าก็ยังสามารถตั้งราคาได้ตามใจชอบ <laughs> ไปก่อนรวยก่อนนะเว้ย
<laughs> คราวนี้ต้องได้เงินมาเพียบแน่ๆ
ที่ได้เงินมาเพียบนะของนายจ้างเขาทั้งนั้นแหละแกก็ได้ค่าแรงเท่าเดิมแกจะดีใจไปทำไมวะ
เราไปทีหลังดีกว่าหนทางที่ขรุขระจะได้ราบเรียบสม่ำเสมอเพราะคนชุดก่อนถากถางไว้แล้วส่วนหญ้าเลี้ยงโคก็จะงอกขึ้นมาใหม่อ่อนกำลังดีพืชผักชุดแรกที่คนตัดกินไปก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่อ่อนกำลังน่ารับประทานในบริเวณที่ไม่มีน้ำคนชุดแรกก็ต้องขุดบ่อน้ำเอาไว้แล้วเรื่องราคาสินค้าก็ตั้งตามพ่อค้าชุดแรกเลยละกันคงไม่มีปัญหาอะไร
เมื่อถึงเวลาเดินทางพ่อค้าผู้ขาดสติจึงจัดคนออกเดินทางพร้อมขบวนสินค้าและเสบียงและน้ำสำหรับระยะทางกันดารถึง60 โยชน์
อ้าวพวกเราเร็วเข้าเดินทางกันได้แล้ว
เดินทางเข้าวันที่7กองเดินทางของพ่อค้าคนที่หนึ่งก็เข้าไปในเขตยักษ์กินคน
เฮ้ยเจ้าพวกมนุษย์มากันแล้วเว้ย หิวท้องกิ่วมาหลายวันคราวนี้จะกินให้อิ่มแม่เลย
<laughs> ใจเย็นไว้ปล่อยพวกมันให้ชะล่าใจไปก่อน พวกนี้มันไม่ระมัดระวังตัวกันหรอก เสร็จเราแน่
ยักษ์เหล่านี้มีอยู่แค่20 ตน มันจึงไม่กล้าต่อกรกับคนถึง500 คน พวกมันจึงวางแผนล่อลวงเพื่อหลอกกินเนื้อมนุษย์เหล่านี้ พวกยักษ์จำแลงกายเป็นคนนั่งรถเทียมด้วยโคขาวสวนทางมาบนล้อมีโคลนติดหนาเตอะ เหมือนเพิ่งเดินทางฝ่าสายฝนที่ตกหนักมาใหม่ๆ แต่ละคนท่าทางแข็งกระด้างกำแหงหาญเคี้ยวกินเง่าบัวอย่างอร็ดอร่อยทำทีให้รู้ว่าสองข้างทางที่พวกเขาผ่านมานั้นมีห้วยหนองคลองบึงเต็มไปหมด
ท่านวานิชท่านจะขนตุ่มน้ำไปให้หนักทำไม ข้างหน้ามีห้วยหนองคลองบึงตลอดทางพวกข้ายังว่ายไปเก็บฝักบัวมากินกันเลย
จริงเหรอท่าน
พ่อค้าหูเบาได้ฟังดังนั้นก็หลงเชื่อสั่งลูกน้องให้เทน้ำทิ้งหวังสะดวกสบายไม่ต้องแบกของหนักแต่เขาไม่สังเกตเลยสักนิดว่าบุคคลเหล่านี้มีท่าทางแข็งกร้าวห้าวหาญในตาแดงแม้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดก็ไม่มีเงาปรากฏผิดมนุษย์ กลุ่มขบวนพ่อค้าเดินทางไปตลอดวันจะหาน้ำสักหยดก็ไม่พบ ครั้นตกเย็นก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหิวโหยอดทั้งข้าวและน้ำทั้งคนและโคก็สลบสลาย พ่อค้าผู้ขาดสติพาบริวารสู่หายนะเสียแล้ว
โอ้ย หิวน้ำ
เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ข้าวปลาก็ไม่มีกิน
ทรมานเหลือเกิน ข้าไม่มีเรี่ยวแรงเดินแล้ว
ไม่มีแรงเดินแล้ว น้ำก็ไม่เหลือสักหยด โอ้ย
ทั้งคนและโคเมื่อหมดเรี่ยวแรงก็กลายเป็นอาหารอันโอชะของยักษ์ในค่ำคืนนั่นเอง
<laughs> เจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่หลงกลแผนเราจนได้ <laughs>
เอาเนื้อหวานๆของเจ้ามาให้ข้ากินซะดีๆ เสร็จแล้วแน่